สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ
ไง
ได้ข่าวเท่าเท่าแก่เข้าโรงพยาบาลเหรอ
ไอ้ เจ๊ครับ
ฮะ
เจ๊เข้าโรงพยาบาล
อ้าวเป็นไรอ่ะ
เจ๊ปวดท้อง
ปวดท้องคลอดน้อง
เกร็งท้องเกร็งท้อง
อ๋อ
สี่พันห้าได้ครับ
คิดว่าเท่าแก่เข้าโรงพยาบาล
แล้วแกก็ปวดฟันเลยแก
ถอนถอนฟันบ่
ไม่ครับแก ไม่ทนแกว่าเก็บไว้ก่อน
ช่างสปู๊ยคุมอู่เลยบ่วันนี้
อันนี้คือหมู คือเป็นของผม
<laughs> วันนี้ทำอะไรพี่เดินระบบ
นี่ เก็บสายให้เขาใหม่
โอ้นี่ครับ จากจากช่างแบบ ใส่อะไร เป็นช่างไฟแล้วครับ ช่างไฟประจำอู่นะครับคนนี้ เซียนยังนี่พี่เซียนแล้ว
แล้ว
เอ๋
เก็บไหมสายสายมันรกเลยขึ้นมาเก็บใหม่
ฮะ อ๋อ ไหนใส่วอไหม
ใส่ครับสองตัวเหมือนเดิม
เจาะรูไว้อย่างพี่หรือว่ารอเท่าแก่มาใส่
เนี่ยครับเดี๋ยวกำลังจะเอาจะเอาขึ้นมา เดี๋ยวเอาเอาแตรสองข้างให้เสร็จก่อนเอาลำโพงไว้ข้างหน้าตรงนี้
อ๋อครับ
เนี่ยใต้ใต้ใต้ป้ายนี้แล้วก็เอาโบใส่ข้างหลังสองตัวน่าจะน่าจะคู่นี้แหละ ลำโพงอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คู่นี้
อู้ พี่ใส่ไอ้โซ่บังฝุ่นให้เขาด้วยนะนี่ เอาลวดมัดไว้นี่
ใช่ มันขาดเมื่อเอาไป ให้เจ้าเก็บสายให้
เมื่อวาน
เมื่อวานซืนเนี่ย
อ๋อครับ
เขามัดมาให้ยังไม่ใส่เลยหนูซื้อโซ่มาแล้วแต่ยังไม่ใส่ มัวแต่วุ่นกับไอ้คันแดงอยู่จะให้เขาทำสี
คันไหน
เนี่ยคันคันสีแดงมาวุ่นให้เขาทำสีอยู่ จะเอาให้เสร็จให้ไหม
ไหนสีแดงไหนเฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่
สีม่วง
ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้คันพี่เมย์กำลังเชื่อมเนี่ยพูดผิด
อ๋อ
ไอ้คันแดงใส่อะไร
คันแดงแต่งแนวไหน
ครับ
คันสีแดงอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะทำไฟหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
คันโรโบคอปล่ะพี่
โรโบคอปไฟครับ
ไฟ อ๋อนี่ครับกูเอาเนียนๆเลยนะ ใครอยากเก็บสายไฟ มาได้ครับ กับกาแฟกระป๋องเดียว
กาแฟกับผม
น้ำท่อมบ่น้ำท่อมเอากี่หม้อ
ไม่รับเป็นเงินครับรับเป็นเบียร์เท่านั้น
เอ๋
ถ้าจ้างรับเป็นเบียร์
เอาก็เอามาฝากเรื่อยอยู่ทุกวันนะ
พาขึ้นไปชม บรรยากาศ ฝนตกไหมพี่
ตกครับ เมื่อคืนไม่ได้นอนเมื่อคืนคืนไปนอนบ้านเพื่อน
เดี๋ยว ไปจุยบ่
บ้านต่อบ้านต่อ
ไปนอนบ้านต้อเมื่อคืน
มันไม่ทำอะไร
บรรยากาศในอู่
ตีพึ่งเหรอ
อู้ น้ำ
มันไม่อยู่อีกแล้วพึ่ง
รถเชเลิฟ พี่เลิฟเกือบรอ ฟูมก็มาครับ น้องมะนาว เงาเว็บ ใครแปะเลนให้เนี่ยพี่
ไปเอง
ย่า
ตัดเมื่อคืนตัดแบบแล้วก็ตัดเมื่อคืน ตอนแรกว่าจะเอาแปะเต็มแหละแต่ว่าพี่วุฒิบอกว่าให้โชว์สีหน่อยก็เลย
ฮะ
อะไรไม่เอาอะไร
เออได้
อ๋อ
มันแบ่งได้ขนาดนั้น
อะไร อยากกินกบยัดไส้อู้วันนั้นไปบ้านยายน้อย ก็ทำตั้งสี่ห้าตัวอย่างอย่างอร่อยเลยแต่ก็ไม่ได้กิน เออ
เดี๋ยวเราเก็บบันไทยให้ดูหน่อย
ตั้งใจทำงานมากครับ
ก็นั่งกินเบียร์เนาะ
สงสัยโดนเท่าเก็บบน
ใส่
<laughs>
ไปกินข้าว
ช่างสปูดแห่งอู่อีสานใต้ดำแต่ง
วันนั้นพายายทวดไปเที่ยวเที่ยวไอ้
ได้ถ่าย ติ๊กต็อก เหรอพี่
ไอ้
ย่างเลยครับไม่ได้
ห้วยตาเฮงด้วย
ตัดในตัวเลยไม่ค่อยได้เล่นตัดไวไฟออก
เอ็กเอ็กเอ็กทีบานาน่า
อ๋อฮะใครตัดออก
ถอด
โบ๊ทด้วย
ถอดไวไฟออกก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเอา
อ้าว
เล่นกับเน็ตตัวเองมันช้าก็เลยไม่ค่อยได้อัพ
เจ๊เข็มเจ๊เข็มพาไปขี่บานาน่า
<laughs> โดนตัด ไวไฟ แล้ว
ไม่ตัดออกเองนี่เลย
<laughs> โอ้
น้อยมันเล่นเกิน
อ๋อเดี๋ยวมันเดี๋ยวเล่นเกิน
น้อยมันไม่ทำงานหรอก ลูกพี่ก็เลยตัดออก
เวลาพักค่อยเสียบคืน
ไม่พักหรอกถอดเราเตอร์เลย
โอ้ ไม่มีเลยทีนี้
อืม
อ้าว
แล้วก็
<laughs>
ไม่เอา
สมัครเน็ตตัวเองสี่เมกก็ไม่แรงเท่า Wi-Fi หรอก
เนาะไวไฟแรงกว่าเสถียรกว่า
เอาอยู่อยู่ไออยู่ตึกบ่ตอนนี้ นึกว่าอยู่ที่อู่
เดี๋ยวไปรีวิวเจ้าขุนทองให้ชมครับเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเนาะนี่เหลืออะไรไม่เหลือเหลือแค่ใส่โวเนาะ เสร็จ ส่งวันไหนเนี่ยพี่
นี่ก็ว่าวันไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องเอาไปให้บอยทำอีก ให้บอยไล่ไฟสเต็ปใหม่
ช่าง อ๋อบอยไฟดีดนะ ขึ้นสไลด์ไปหรือเปล่า
อะไรกินยัง
ไม่แน่
ฮะ ไปเล่นไปเล่นกับมีนา ไม่เอา
ร้อนมากเลยวันนี้ฝนจะตกไหมเนี่ยพี่
ตก
เมื่อคืนเมื่อคืนตกไหมพี่
แน่นอน เมื่อคืนตกอยู่แต่ว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เมื่อคืน
อืม
เมื่อคืนก็กำลังทำไอ้ตัวนี้เลยอยู่เนี่ยเมื่อคืนแชมป์กดแตรหน่อย สับเลย สับ
ป้ารัฐอ๋อป่ารัฐ สตาร์ทต้องสตาร์ทด้วยพี่ สตาร์ทด้วย
เอา แช่แช่ก่อน โอเค ไม่ มันมันไม่มีลมมันจะดังได้ไง
แต่มันดีเลยมันดังแล้ว ใช้ได้
นึก นึกว่าแต่มันจะดังก็เลยอุตส่าห์อุดหู
<laughs>
รถไดมันสลบเนี่ยไม่รู้มันเป็นไร
อ้าวได้อะไรได้ชาร์จนะพี่
ไม่ไดไดสตาร์ทนี่เลย
อ๋อ
ไดชาร์จก็ไม่ด้วย
มันมันเป็นอย่างนี้แหละคันเนี่ยมัน เนี่ยมันอยู่ไอ้ตรงเนี้ย
นั่นแหละว่า
อะไร auto start มั้ง
ว่าอยู่ว่าไอ้ ทำไม ที่เขามาดูเครื่องเสียงบ่อยได้มันไหม้แต่ ไม่ได้ดูไม่ได้เช็คดูให้เขาได้ไหม
อืม
ไดชาร์จลำโพงไหม้หมดเลย
เท่าแก่ไม่ได้อยู่อู่เลยเนาะไอ้เฝ้าเจ๊
แกไปดูเจครับ
ร้อนไหมครับเนี่ย โอ้
ร้อนก็ต้องทน
นี่ครับ โน
โทรมาอะไรนั่งหนาวะ
โทรศัพท์พี่เหรอ
แชมป์ดูนี่ใครโทรมาวะ
อืม
มึงไปดูมึงไปดูโทรศัพท์กูนี่ใครโทรมาอีก ทักษะบ่
เย็นมากเลยบนด่านฟ้าเลย ใครนอนข้างบนนี่พี่
ผมอ่ะ
เอานอนตรงไหน
นอนในปลี
นี่นะ ไม่ไม่โดนฝนหรอ
ไม่
เย็นไหมครับ
วายสุดยอด
หนาวเลยวะ <laughs>
หนาวไข่เลยเลยฮะ
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ